วันที่ 22 ตุลาคม 2566 สำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกประกาศสำนักจุฬาราชมนตรี เรื่องการถึงอนิจกรรมของนายอาศิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทย ที่ป่วยและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยนายอาศิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยได้กลับสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ถึงแก่อนิจกรรม แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 10:32 น.และจะมีการจัดพิธีละหมาดยะนาซะหรือละหมาดขอพรในวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 เวลา 10 น.ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาโดยนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเตรียมการทางพื้นที่ โดยเวลา 14 นาฬิกาวันนี้จะมีการเคลื่อนร่างของนายอาซิสไปที่สงขลาด้วยเครื่องบิน C-130 กองทัพอากาศ จากนั้นเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 23 ตุลาคม ประธานองคมนตรีอัญเชิญดินฝังศพพระราชทานและเป็นประธานในพิธีที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา